สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้มา <coughs> เกือบดึกนิดนึงครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีของวัน ศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ <coughs> วันนี้ผม มีแรงบันดาลใจนะครับอยากจะอ่านรีวิวไม่ได้ครับอ่านเรื่องเด่นในฉบับของมติชนสุดสัปดาห์นะครับฉบับวันที่สิบนะวันนี้วันที่สิบสิเนาะ ไม่ใช่วันที่เก้านะครับวันศุกร์ที่สิบนะครับวันศุกร์ที่สิบ กุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับ ซึ่งเรื่องเด่นในฉบับของมติชนสุดสัปดาห์คือศึกซักฟอกมหนึ่งห้าสอง The Last of ตู่ หรือเปล่านะครับโดดเดี่ยว ในสภาร้างนะครับ ก็ขอบคุณมติชนนะครับเรามา ติดตามกันเลยนะครับแฟนรายการครับ นี่ฮะผมจะอ่านเลยนะครับ เป็นเรื่องเด่นในฉบับเลยนะครับ ซักฟอกหนึ่งห้าสอง The Last of ตู่โดดเดี่ยวในสภาร้าง สัญญาณการเมืองขณะนี้น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทุกฝ่าย ที่จะเลือกตั้งใหม่ทุกฝ่ายพร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่เหลือ เพียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ยังยึกยักไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี หรือเป็นแบบที่ชวนหลีกภัยทักเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีตามบุคลิกของพลเอกประยุทธ์ คงจะยื้อการยุบสภาไปจนถึงที่สุดนั่นคือสัปดาห์ท้ายๆ ก่อนหมดวาระของรัฐบาล กับอีกฝ่ายที่ดูยังไม่พร้อมให้มีการเลือกตั้งก็คือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับ ในฐานะผู้จัดการเลือกตั้งหลังพบปัญหาคาราคาซัง เรื่องของการแบ่งเขตเลือก เลือกตั้งบางจังหวัด มีการถกเถียงกันเรื่องวิธีการคิดคำนวณ ฐานของประชากร ไม่มีสัญชาติไทยจะนับด้วยหรือไม่ เรื่องนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดมิฉะนั้นคน ไม่พอใจผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้อาจเป็นเรื่อง ที่ข้ออ้างยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญ ล้มการเลือกตั้ง ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวมันจะยุ่งไปอีก ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือพี่โทนี่ของชาวคลับเฮาส์ ถึงออกกับพูดแรงๆถึงกกต.ว่าโค้ดคำพูดครับ ทุกวันนี้กกต.ไม่พร้อมเพราะต้องประวิงเวลาให้รัฐบาล ที่ตอนนี้ยังไม่พร้อม และเนื่องมาจากการเมืองที่เกี่ยวข้องกับช่วงของการเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้เอง ทำให้การอภิปรายทั่วไปของมาตรา หนึ่งห้าสอง หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่มีการลงมติ ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้น่าจับตาน่าสนใจ การซักฟอกครั้งนี้จะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้าย ของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้และเป็นสมัยประชุมสภาผู้แทน สมัยสามัญครั้งสุดท้ายที่กำลังจะเสร็จสิ้นลงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และจะมีการประกาศยุบสภาตามมา อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าการซักฟอกรอบนี้ จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา คนที่น่าจะเหนื่อยที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะการ เพราะเป็นการซักฟอกทิ้งทวนก่อนเลือกตั้งใหญ่ เป้าหมายของฝ่ายค้านคือใช้เวลา เป้าหมายของฝ่ายค้านคือ การใช้เวทีสภาสร้างแผล ให้มากที่สุด แน่นอนว่าการซักฟอก รัฐบาลตามหลักรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย มันคือพื้นที่ของการให้คำแนะนำการบริหารราชการแผ่นดินเป็นส่วนหนึ่งของ หลักการถ่วงดุล ฝ่ายนิติบัญญัติต่อฝ่ายบริหารหากจะมอง อย่างด้อยค่ามันก็คือพื้นที่ เพียงเล่นเกมบางอย่าง แต่ในมุมหนึ่งนี่คือเครื่องมือที่ ชอบธรรมของฝ่ายค้าน ตามหลักการประชาธิปไตยหากมองว่าเป็นเกม ก็ไม่ใช่เกมที่ผิดแต่ประการใด เพราะมันคือเกมต่อสู้กันด้วยข้อมูลของทั้งสองฝ่าย บริบทความขัดแย้งในสภา จึงเป็นที่ชวนให้จับตาเพราะตลอดเกือบสี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลประยุทธ์ความขัดแย้งของรัฐสภาไทยไม่คลี่คลายลงเลยแถมหนักขึ้นเรื่อยๆจากที่ฝ่ายค้านสู้กับรัฐบาลขณะนี้ฝ่ายรัฐบาล เองดูจะไม่เข้าหน้ากันแบบเดิม มีความเห็นแย้ง เห็นต่างประลองกำลัง กันตั้งแต่เรื่องญัตติกฎหมาย ยิ่งนานยิ่งเข้มข้นและปรากฏปัญหาเชิงรูปธรรมชัดเจน ลามไปถึงงานนอกสภา ไปจนถึง กระทั่งการบริหารราชการแผ่นดิน บรรยากาศสภาล่มคืออาการระเบิดออกของปรากฏการณ์ความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งจากเดิมที่ฝ่ายค้านคือเพื่อไทยและก้าวไกล พูดเรื่องยุบสภา ภาพที่ตัดมาถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลของพลังประชารัฐหรือภูมิใจไทยเองกลับเป็นฝ่ายที่ออกมาพูด เรียกร้องให้ยุบสภา นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมการซักฟอกรอบนี้จึงเหนื่อย เพราะความขัดแย้งมันขยายวงกว้างไปหมด มีความพยายามที่จะทำให้ภาพของ ความเป็นฝ่ายรัฐบาล ฝ่าย ฝ่ายค้านบางส่วนดูเบลอๆลง จนราวกับหันไปทางไหนก็เป็นคู่แข่งของพลเอกประยุทธ์ ขณะที่ฝั่งฝ่ายค้านแม้ที่ผ่าน มาจะไม่สามารถใช้เกมสภาน็อกรัฐบาลได้ แต่พื้นที่สภาที่เป็นพื้นที่ ในการนำเสนอข้อมูล ถล่มรัฐบาลอย่างมีน้ำมีเนื้อ ทั้งพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่ก่อกำเนิดดาวสภาดวงใหม่หลายดวง ตลอดเกือบสี่ปีที่ผ่านมา ยิ่งรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายใกล้เลือกตั้ง การวิจารณ์รัฐบาลในสภา ในขณะเดียวกันก็คือการหาเสียงเก็บคะแนนไปด้วย ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเกิดกรณี ฉาวขึ้นหลายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ ความ เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับ ผู้มีอำนาจในรัฐบาล ทั้งเรื่องทุนจีนสีเทาการฟอกเงินการเรียกรับสวยหลายกรณีของเจ้าหน้าที่รัฐ การหย่อนยานสองมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรม หลายกรณีก็บางกรณีเกี่ยว โยงกับการเมือง ประเทศเพื่อนบ้านกลายเป็นข่าวเฉา ข่าวข่าวเฉาดังไปทั่วโลกยังไม่นับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตพลังงานและปัญหาการบริหารราชการแผ่นดินอื่นๆ หลายเรื่องส่อแววปะทุ และเป็นจริงดังที่ฝ่ายค้านเคยพูดไว้ เช่นกรณีเหมืองทองอัคราที่ภาคประชาชนต่างมีข้อกังขา ที่รัฐบาลอนุญาตให้คิงเกต กลับมาเปิดเป็นต้น และยิ่งกรณีทางการเมืองปัญหากระบวนการยุติธรรมคดีความที่เกี่ยว เนื่องกับการเคลื่อนไหวการเมือง ปัญหาดุลพินิจเรื่องสิทธิประกันตัวที่กำลังถกเถียงกันอย่างหนัก ในขณะนี้ก็ไม่สามารถมองข้าม ในการนำมาพูด ในการอภิปราย ที่สร้างแผลทางการเมืองให้กับรัฐบาลประยุทธ์ได้เช่นกัน มีเสาหลักของปัญหา ที่เปิดช่อง ของการนำ ข้อมูลมายิงกระสุน นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อมูลมายิงกระสุนถล่มใส่รัฐบาลประยุทธ์ ทั้งเรื่องการเมืองกฎหมายความยุติธรรมเศรษฐกิจ นโยบายสังคมไปจนถึงจุดยืน การต่างประเทศอันฉาวโฉ่ของไทย รวมเข้า กับประเด็นสำคัญมากอันหนึ่งก็คือ การอาการถอยออกจาก ความเป็นรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งของพรรคร่วมรัฐบาล อย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเหล่านี้จึงล้วนน่าสนใจ สัปดาห์ที่ผ่านมามี ได้เห็นอาการหลายหน้าของภูมิใจไทยเช่นการจัดเวทีปราศัยย่อย ช่วยนางสาวพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์ว่าที่ผู้สมัครสสกทม ปทุมวันหาเสียงนำโดยนายอนุทินชาญวีรกุล ช่วงหนึ่งสุรชัยใจสมุทรสสและนายทะเบียนพรรคคว้าไมค์ปราศัยเหน็บลุงตู่ เป็นนายกต่อไปไม่ได้แล้วแปดปี เงินไม่มีมีแต่ความสงบ ทำไมคนในภูมิใจไทยถึงกล้าพูดขนาดนี้ เพราะมันมีมูลนั่นเองคนในสังคม จำนวนไม่น้อยรู้สึกและเห็นตรงกัน แต่บังเอิญ มันขยายไกลเกินกว่า เวทีหาเสียงเกินไปหน่อย เสี่ยหนูอนุทิน ต้องออกมา ขอรับผิดเข้าไปขอโทษ นายกตามระเบียบขณะที่ประชาธิปัตย์วันนี้เจ็บช้ำหนัก จากสสและผู้และว่าที่ผู้สมัครของ พรรคจำนวนไม่น้อยที่ย้าย ไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ชูประยุทธ์ เข้าตำราตกปลาในบ่อเพื่อน เช่นเดียวกับพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ปรากฏอาการแยกกันเดินกับพลเอกประยุทธ์ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมากระทั่ง มีการ เกิดขึ้นของจดหมายเปิดใจถูกพลเอกประยุทธ์ทิ้งไว้กลาง ทางไปตั้งพรรคใหม่ แถมนำศัตรูการเมือง ของพลเอกประยุทธ์อย่างร้อยเอกธรรมนัสกลับเข้าพรรค เป็นอันว่านับจากนี้ศึกเลือกตั้งพลเอกประวิตรคือคู่แข่งทางการเมือง ของพลเอกประยุทธ์ พี่น้องสองปอประกาศแย่งเก้าอี้นายกคนที่สามสิบกันอย่างตรงไปตรงมา นั่นแปลว่าองครักษ์พิทักษ์ลุงที่เคยเห็น ลดบัตรบาทลงเรื่อยๆตลอดช่วงหลังจากปีที่สามที่ครองอำนาจ ที่ผ่านมาก็จะปรากฏอย่างชัดเจนที่สุด ในการซักฟอกครั้งนี้ หากองค์ประชุมไม่ล่มจนทำให้การอภิปรายต้องจบลง ศึกซักฟอกครั้งนี้ เราจะเห็นอาจารย์เกียร์ว่าอาการเกียร์ว่างที่จะปกป้อง พลเอกประยุทธ์ ของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลแม้กระทั่งบางส่วนของพรรคพลังประชารัฐ ในระดับชัด อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือสภาล่ม จากปัญหาสสลาออก จำนวนมากวิษณุเครืองาม รองนายกฝ่ายกฎหมายออกมาแสดงความเห็นเตือนไว้เรื่ององค์ประชุมว่า ระหว่างการอภิปราย หากองค์ประชุมไม่ครบ ก็ถือว่าจบการอภิปรายก็แค่นั้นแม้จะล่มในอภิปรายวันแรกก็ถือว่าจบ แม้การซักฟอกครั้งนี้จะเป็นปลายสมัย คนดูก็เหมือนจับตาไปที่การเลือกตั้งมากกว่าแต่อย่ามอง ข้ามในมุมว่าการซักฟอกครั้งนี้เป็นมิติใหม่ เครื่องมือกลไก ในการปกป้องพลเอกประยุทธ์หายไปเยอะ ที่ยังอยู่ก็ดับเครื่อง ลงไปไม่น้อยเพื่อรอสนามใหม่ เรื่องนี้ท้าทายฝ่ายค้านว่าจะสามารถสร้างบาดแผลทางการเมือง กับประยุทธ์ได้มากน้อยขนาดไหน ในสภาพบริบททางการเมืองที่คนเฝ้ารอ ไปกาบัตรลงคะแนนหากไม่มีบัตรเด็ดอะไรมาก ก็คิดว่าคงไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้จากฝั่งพลเอกประยุทธ์มากนัก แต่หากมีบัตรเด็ดทำการบ้านมาดี เปิดแผลใหม่ขยายแผลเก่าก็ทำให้ประยุทธ์ เหงื่อออกได้ง่ายๆ ปรากฏการณ์สภาร้าง ผสมเข้ากับ ปรากฏการณ์ลุงตู่ผู้โดดเดี่ยวในขณะนี้ จึงทำให้เราไม่สามารถมองข้ามศึกซักฟอกวันที่ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์นี้ไปได้ แม้มองเผินๆอาจดูแค่เกมปลายสมัยที่ไม่น่าจะมีอะไร ยิ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ วางเกมตอบโต้อะไรไว้งานนี้อาจจะเห็นอะไรมันๆ นึกถึงซีรีส์ที่สร้างจากวิดีโอเกมที่กำลังอยู่ในกระแสร้อนแรงคนดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองอย่าง The Last of Us ว่าด้วยเรื่องของตัวเอกที่ ของเรื่องกำลังต่อสู้กับติดเชื้อกลายร่างแล้ว The Last of ตู่ล่ะ จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามศึกอภิปรายได้อย่างไรเมื่อองครักษ์หายหน้าไปเพียบ มติชนบอกว่าจะเป็น The Last of ตู่ก็คือครั้งสุดท้ายของประยุทธ์นะ จริงไหม ก็อยู่ที่การบ้านของฝ่ายค้านแล้วล่ะนะครับ ก็ขอบคุณทาง มติชนมากๆนะครับก็ตั้งใจอยากจะอ่านให้แฟนรายการ ที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ฟังนะครับ ก็จับตานะครับวันที่ สิบห้า สิบหก นี้ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ซักฟอก ประยุทธ์จันทร์โอชาครับนี่ครับซักฟอกมห้าหนึ่งสอง The Last of ประยุทธ์ The Last of ตู่โดดเดี่ยว ในสภาล่าง ขอบคุณมติชนและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ